โอ้โห สบายจังนะ ธาตุปีศาจของเจ้าเหรอ
อืม
ตรวจสอบ
อ่ะอ่ะตรวจสอบเลย
เป็นธาตุปีศาจจริงไม่มีปัญหา
นี่มันปีศาจอะไรเหตุใดไม่มีไอปีศาจเลย
เออ
ส่งป้ายปีศาจของเขามาเร็วสิ ฮะ ของเขาเฉินซิงนี่เจ้ามาจากเขาเฉินซิงเหรอ
อืม คุณสมบัติไม่พอเลยโดนไล่ออกนะ
เฮ้ย เหตุใดลายถึงได้เลือนรางนัก นี่มันลายอะไรฮะ
ไม่เคยเห็นนะ
เออนี่คือ ปลาจินหลี่นำโชค
ปีศาจปลาจินหลี
ปีศาจปลาจินหลี่
อือ
โอ้โห
ถูกต้องดูสิดูสิดูนี่นะ
ฮะ
อืม
นี่คือตาปลาถูกไหม
โอ้
เอ๊ะ
นี่คือปากปลา
เออ
ส่วนนี่แก้มปลาแก้มปลาไง
อ๋ออ๋อ <laughs> เออจริงด้วย
อ๋อ เออเออเป็นปีศาจปลาจริงด้วยเออ
ใช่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 
<laughs>
ปีศาจปลาตนนี้พลังอ่อนแอแทบจะไม่นับเป็นปีศาจแล้วช่วยไม่ได้นะคุณสมบัติไม่พอ
เออ
เลยจับได้แค่ปีศาจแบบนี้น่ะ
อืม <laughs>
เออ
ไม่เหมือนพวกท่าน
อืม
เกิดมาฉลาดได้เป็นศิษย์เจ็ดดาว
อ่า
อ๋อ
ของสำนักกว่างหาน
<laughs> อ๋อถูกต้องนะอืม
น่าอิจฉาจริงๆ
ต่างมีวาสนาเป็นเซียนไม่จำเป็นต้องฝืนหรอกสหายเซียนรักษาตัวด้วยเอาไปข้าคืนให้
ไป
ไป
อืม
ปลาจินหลี่นำโชคเหรอ
เจ้านำโชคชิ้นใหญ่มาให้ข้าไม่ใช่หรือไงอาฝู
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง